หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ สายที่เป็นสายเหนียวเอ็นพระจะต้องรู้จักครับพ่อยิดวัดหนองจอกนี่คือจะเด่นทางด้านเหนียวนะครับคงกระพันแคล้วคลาดจริงๆเลยครับไปส่งท่านส่งน้ำปีละครั้งท่านมรณภาพไปแล้วนะครับส่งน้ำปีละ1ครั้งนะครับเอาแปรงทองเหลืองขัดหลังนะครับแล้วก็มีนักบินนะครับนักบินที่ขับอยู่ที่ ประจวบนะครับขับเครื่องบินเลยเห็นปลัดขิกบินลอยกลางอากาศนะครับเขาตกใจนะครับพอเขาได้มาถามชาวบ้านแถวนั้นว่าแถวนี้มีครูบาอาจารย์หรือมีอะไรที่ดังเข้มขลังเขาบอกหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับนี่นะครับคือตำนานการเล่านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีตำนานเล่าว่าหลวงพ่อยิดท่านนะครับสวดปลุกเสกนะครับวัตถุมงคลนะครับแล้วก็ญาติโยมจะเห็นตะปูที่ถอนออกมาจากไม้กระดานนะครับค่อยๆคลายตัวออกมาเนี่ยครับจากไม้กระดานแล้วก็ปลักขิกลอยกลางอากาศนะครับแล้วก็วิ่งเหนียวแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสายที่เล่นวัตถุมงคลจะรู้จักกันดีครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับปกติเสาห้าอย่างเดียวนี่คุณผู้ชมครับก็คือหาเลิกหายามปลุกเสกยากอยู่แล้วแล้วก็ปลุกเสกได้นี่ก็เข้มขลังอยู่แล้วนะครับเสาห้าแล้วนี่ก็ยังมาในวันที่5เดือน5ปี55อีกสุดยอดแห่งความเข้มแข็งเข้มขลังเลยนะครับคนนอก8ริ้วยังไม่รู้จักนะคนนอก8ริ้วนี่ไม่รู้เลยนะครับว่ามีรุ่นนี้ด้วยก็เรียกว่ารุ่นกรมอนามัยปี55นะครับกรมอนามัยจัดสร้างขึ้นมานะครับเพื่อหาปัจจัยนะครับไป ช่วยในการที่แบบสร้างอาคารนะครับของกรมอนามัยหรือกระทรวงสาธารณสุขนะครับพุทธโสธรเห็นไหมครับ นะครับนี่นะครับเป็นสามเหลี่ยมสองหน้าหลวงพ่อโสธรเสา5วันที่5เดือน5ปี55เขากล่าวกันว่าเป็นวัตถุมงคลที่แข็งไม่มีวันเสื่อมและหลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วใครยังไม่มีสามเหลี่ยมสองหน้าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยหลวงพ่อเกษมเขมโกคุณผู้ชมครับพ่อเกษมเขมโกรุ่นชนะศึกครับ ปี28นี่นะครับพ่อเกษมเขมโก นะครับรุ่นชนะศึกรุ่นนี้จัดสร้างเพื่อแจกให้กับตำรวจตชดนะครับตำรวจตระเวนชายแดนทหารหรือหน่วยงานที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับทางใต้นะครับนี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกเขาก็นิยมกันรุ่น EOD อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอันนี้คือโดยตรงเลยครับรุ่นชนะศึกชายแดนเลยครับนะครับไม่เหมือนใครนะครับด้านหลังจะเป็นนี่ครับตชดนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ จะเป็นตชดนี่นะครับ ถ้าไม่ชัดต้องขอผู้ชมจริงนะครับเพราะว่าผมนี่นะครับตชดนะครับรูปลักษณ์คือแปลกก็แขวนนี่คือเท่เลยครับนี่คือเก่าๆนี่นะครับผู้ชมห่วงเก่าวันนี้เก่าหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับ ปี28นะครับชนะศึกชายแดนนะครับนี่นะครับเขานิยมเรื่องรุ่น EOD ใช่ไหมครับนี่ยิ่งกว่ารุ่น EOD ครับเพราะนี่ปี28หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ทำแจกจ่ายให้กับนะครับตชดอยู่ทางภาคใต้นะครับทหารนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับนี่นะครับนี่นะครับรุ่นชนะศึกไม่ผ่านการแขวนบูชาเลยนะครับแขวนเท่เลยครับด้านหลังมีเหรียญที่ไหนที่เป็นด้านหลังจะเป็นตชดนะครับแขวนรุ่นนี้คือเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับคือเป่ากระหม่อมนะครับให้พรอวยพรอวยชัยตลอดเห็นไหมครับหลวงปู่คูณนะคือรุ่นนี้ก็จะเขียนเป็นเฉพาะคือหลวงปู่คูณปริสุทโธ นะครับก็คือเป่าเสกตะกรุดท้องแขนที่เป็นทองคำที่อันลือลั่นที่ฝังใต้ท้องแขนแล้วก็เป็นตะกรุดที่คือคุ้มครองเตือนให้ มันก็ให้ระวังแคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มครองปกปักรักษาตัวนี้นะครับนี่ครับคือรุ่นเป่าเสกตะกรุดนะครับนี่นะครับแล้วคือเป็นรุ่นคูณเกียรติยศด้วยครับแขวนก็คือนะครับ เป็นที่เกรงอกเกรงใจนะครับมีหน้ามีตานะครับแล้วก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับมีเกียรติยศนะครับแล้วก็แขวนรุ่นนี้แล้วก็เหมือนหลวงพ่อคูณเป่าเสกให้พรอวยชัยอยู่ตลอดนะครับเหมือนเป่ากระหม่อมนะครับนี่นะครับท่านเป่านะครับเป่าเสกตลอดครับนี่นะครับนี่คือหลวงพ่อวัดพนัญเชิงนะครับปางนะครับชนะมารนะครับนี่ครับเรียกปางสะดุ้งมารปางชนะมารนี่แหละครับนี่นะครับพระพุทธรัตนไตรนายกก็คือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงอยุธยานะครับนี่นะครับปีหนึ่งอ่านดีก่อนนะครับปี16นี่นะครับเหรียญเสมาเก่าโบราณ น่าสนใจตรงที่นะครับผู้ชมครับเดี๋ยวทางช่องจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ มีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับรุ่นนี้นะครับคือเกจิที่มาปลุกเสกนะครับก็มีหลวงพ่อโกยวัดพนัญเชิงหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรและหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูนี่นะครับที่น่าสนใจคือตรงนี้นะครับนี่นะครับคือ ที่ระลึกในงานนะครับฉลองสมณศักดิ์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็นเหรียญเสมาโบราณนะครับเห็นไหมครับเป็นใบเสมาโบราณเห็นไหมครับปีเก่าปีปกตินี่วัตถุมงคลที่หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกแค่รูปเดียวนี่ก็โอ้โหสุดยอดเกจิเลยครับใบเสมาโบราณนะครับปี16เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงปางชนะมารนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ชมครับนะครับเป็นกำลังใจให้ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดพูดเร็วพูดอะไรไปนะครับก็ขออภัยนะครับเพราะว่าต้องรีบครับผู้ชมครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนี่ขนาดรีบสวัสดีครับ